คนแรกของประเทศเนาะนักข่าวเตรียมตัวทำข่าวเลยนะ โถเดี๋ยวก็ฟันศอกให้หรอกนี่นี่
พ่อดูแบบ ไม่ได้ทุกคนพ่อดูแบบไม่ได้
นี่
พ่อดูแบบแพ็คไม่ได้
นี่ อย่าบูลลี่ระวัง
พ่อไปเลี้ยงลูกแม่แพ็คเอง
ไม่ต้อง
แม่ปั๊มนมเสร็จแม่แพ็คเอง
ไม่
ดู
นี่เรียบร้อย
แพ็ค ไม่เก่งเท่าไหร่ก็ยังมาไหม
หนึ่งกล่อง เดี๋ยวส่งให้
ไม่น่าสงสารไหม
น่าสงสารแม่เซ็น แต่แม่ก็ต้องทำงานไปด้วยนะฮะ มีคนถามว่ากิน
ค่าเทอมพีเจคอมเมนต์นี้ได้ไหมคุณแม่สวยมากๆเป็นกำลังใจให้แม่มากเลยอะ
ไม่นะ
พ่อแม่แบบว่า สมอะ
แม่ ก็ <laughs> สวยอยู่
ไอ้สวยอยู่คือแปลว่าอะไร
ก็สวยอยู่ไง
สวยอยู่มันแปลว่าไม่อยู่
สวยอยู่แต่ว่าสวยอยู่
ทุกคนเคลียร์ก่อนเดี๋ยวนี้คำว่าสวยอยู่มันคือสวยไหม
ก็สวยไง
กับได้อยู่อะไรเงี้ยมันเหมือนกันไหม
ได้อยู่ก็ได้นะ
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ดีกว่าบอกว่าแม่ไม่สวยเลยอ่ะ
อ้าวพ่อเจ็บเหมือนกันนะ
ถามว่า ถามว่า สวยอยู่ยังดูซอฟต์กว่าก็มีคนแบบคนที่เป็น